สวัสดีแฟนคลับด้านการเมือง วันนี้ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากเราได้รับ นะคะ ได้รับนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ แล้ว เลข สามสิบ ใน ในข้อวินิจฉัยส่วนตัว โดยเราเอาหลักโหราศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ดวงเมืองเกิดวันอาทิตย์ เลขสามคือทักษาเดช อำนาจ วาสนา บารมี อย่าลืมว่าเลขสามดาวอังคาร มันคือดาวของคนในเครื่องแบบ ส่วนมฤตยูเป็นดาวที่ช่วย ให้ดาวอังคาร เกิดพลังอำนาจขึ้นอย่างสูง แต่ปัญหา ของการที่ดาวมฤตยูกับดาวอังคารมันชนกันเหมือนตอนนี้ ที่ดาวมฤตยูจรอยู่ตรงนี้ มากระแทกดาวอังคารเดิม ด้านบวกมันจะส่งเสริมให้ เมืองไทยเกิดความกระตือรือร้นค่อนข้างสูง เช่นกันกับนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ เราจะได้คนที่มีค่อนข้างจะ มีอำนาจวาสนาพอสมควร แต่อย่าลืม คุณสมบัติของดาว มันเป็นดาวเหมือน พลังสองดวงที่มาประกบกัน มันจะต้องมีเหตุเป็นไปบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยจะน่ารัก นะคะ แต่ เรามีการเวลาวันจร เดือนจร ปีจร แล้วการที่ดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้ เจ็ดปี มันกำลังเกิดการผ่องถ่าย นวัตกรรมให้ประเทศไทยในเรื่องของระบบเศรษฐกิจ ก็ต้องดูกันเป็นรายเดือนย่อยๆ ในเมื่อเราได้นายกรัฐมนตรีมาละ การที่ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วเราก็ได้นายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม นะคะ แล้วภาวะตอนนี้ถึงแม้ว่าจะอ่านข่าวไม่อ่านข่าว เราเอาดาวเข้ามาประกอบ การทำนาย ถามว่าดวงดาวมันเป็นจริงหรือไม่ มันต้องค่อยๆดูกันไป ตอนนี้ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวดวงเมืองเนี่ยค่ะ ตำแหน่งโดดเด่นมากที่เรือนภพที่ห้า ดาวอาทิตย์ คุมลัคนาอยู่ ถือว่าเป็นดาวประจำเมืองด้วย เข้าสู่เรือนภพที่ห้า ดาวอาทิตย์ตำแหน่งเกษตรา แล้วก็ตรีโกณไปยังดาวจรคือรา ราหูพฤหัสที่กุมลัคนาอยู่ด้วย เหมือนที่ที่ฉันบอกว่า คำว่าดาวพฤหัสบดีซึ่งอยู่ตรงนี้ คลิปไหนไม่รู้ นะคะ อันนี้ไม่ใช่เพิ่งพูด เดี๋ยวเขาจะจัดสรรให้เอง คำว่าราชาโชคคือการจัดสรรโดยที่เรา มันเป็นระบบฟ้าประทานค่ะ ฟ้าจะประทานให้เราไม่มีสิทธิ์เลือก เราไม่มีสิทธิ์ขอ คำว่าราชาโชคในโหราศาสตร์คือการที่ เขาจะบันดาลให้ บันดาลดีหรือดาลเสียก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคลถ้าเป็นดวงส่วนบุคคลเผอิญดาวพฤหัสบดีเดิมของเรามาจากเรือนภพสุภะสุภะคือผู้หลักผู้ใหญ่คือการจัดการการบริหารเหมือนที่ที่ฉันบอก <laughs> คลิปเดียวนั่นแหละหากินได้ตลอดชาตินั่นแหละดวงเมืองที่บอกว่าการที่ มฤตยูเข้ามาสู่ราศีพฤษภมันจะกระแทกดาวอังคารให้มีพลังอำนาจนะคะแต่ปัญหาก็เหมือนที่บอกว่ามฤตยูเดี๋ยวมันจัดการทีหลังซึ่งในความเป็นจริงของ ของการเลือกตั้งเมืองไทยเราไม่ใช่ประชาธิปไตยโดยแท้จริงนะคะ คนก็มีคนมีอำนาจแค่บางส่วนที่เห็นว่าควรจะให้เมืองไทยไปอยู่ในทิศทางใดเท่านั้นเองส่วนเราประชาชนเรามีหน้าที่ดูแลตัวเอง ยิ่งในหลักพุทธอัตตาหิอัตโนนาโถค่ะไม่ว่าระบบเศรษฐกิจไม่ว่าใครจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ใครก็ตามที่บริหารจัดการชีวิตตัวเองดีก็หมายความว่าชีวิตน่ะคุณไม่ต้อง เกี่ยวพันกับรัฐบาลเลยเกี่ยวพันกับประเทศชาติเลยแต่ถามว่าคนที่อยู่ในระดับที่สูงพวกนักธุรกิจ หรือมีบริษัทที่ใหญ่โตซึ่งต้องเชื่อมสัมพันธ์กับคนมากหน้าหลายตาอันนั้นนะคะเขามีส่วนแน่ในเรื่องของนโยบายของทางการเมืองแล้วก็นโยบายเศรษฐกิจหรือแม้เกี่ยวข้องกับ คณะรัฐบาล แต่โดยส่วนมากเราประชาชนคนไทยแม้ตัวดิฉันก็เป็น เศษเสี้ยวธุลีดินที่ปีบิวบินว่อนอยู่ในโลกใบนี้นะคะ เรามีหน้าที่ดูแลจัดการตัวเองไม่ว่าจะรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าในส่วนของคณะรัฐบาล คนที่มีหน้าที่ก็ให้เขาจัดการไป นะคะในเมื่อฟ้าประทานให้ละ ฟ้าประทานให้ละ แต่ถ้าถามว่าดาวอาทิตย์ เดินหนึ่งราศีใช้เวลาหนึ่งเดือนไม่มีพักไม่มีเสิร์ช <laughs> ไม่มีเกอะเกอะกังกังไม่มีเงอะเงอะงะงะ ดังนั้นคนเกิดวันอาทิตย์จึงเป็นคนที่มีระเบียบวินัย นะคะระเบียบวินัยหรือถ้าใครที่อยู่ในแดนลบก็เป็นคนที่ลบคงที่คงวา จะเปลี่ยนแปลงเขาก็ยากเพราะธรรมชาติดาวอาทิตย์คือเดินเดินปกติตลอดเลยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ดังนั้นถ้าใครมีเพื่อนเป็นคนวันอาทิตย์คนดีก็ดีอย่างนั้นดี <laughs> ดีตลอดไปใครที่มีเพื่อนเป็นคนชั่วพี่น้องเป็นคนชั่วหรือว่าตัวเองเป็นคนที่ด้านลบก็เป็นอย่างนั้นตลอดไปมันก็เกิดการปรับเปลี่ยนยาก ถามว่าเปลี่ยนดวงได้ไหมเปลี่ยนได้ค่ะ ก็เปลี่ยนพฤติกรรมนั่นแหละแต่การจะเปลี่ยนพฤติกรรมมันจะต้องเกิดปัญญามันจะต้องมีแนวฉุกคิด คนเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยังใหญ่ครั้งใหญ่ๆนะคะ ที่เขาว่ากันมาสักประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งในชีวิตชีวิตปุถุชนนะคะ สี่ถึงห้า ครั้งที่ใหญ่ๆเลยนะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเลย ถ้าใครที่ดวงดีหน่อยก็อาจจะเปลี่ยนแปลง สองถึงสาม ครั้งคือไม่มากเพราะว่าเป็นคนดีที่อาจจะไม่มีแรงกระทบแรงต้านเยอะดังนั้นช่วงนี้เมืองไทยก็คงจะราบเรียบอยู่พอสมควรเดี๋ยวถามว่าเดือนหน้ามันจะมีเกณฑ์ไม่ราบเรียบไหมมันจะไปอยู่ช่วงตุลาคมกับพฤศจิกายน อันนั้นก็ค่อยว่ากันในคลิปต่อไปนะคะ